พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดกาญจนบุรีบ้างมีหนุ่มคนนึงเนี่ยขับรถในช่วงที่มีการประกาศเคอร์ฟิวทีนี้พอเจอด่านตรวจไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
อืม
ด่ากราดกลางเลยโอ้โหชั้นใหญ่อย่างนั้นอย่างนี้นะคะในท้ายที่สุดแล้วหนุ่มคนนี้ก็ถูกจับดำเนินคดีค่ะมีภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ด่านตรวจไปดูกันหน่อยค่ะ
พี่ชายมานี่ เอาจับนี่อะไรวะ ก็ถามเนี่ยกูสงสัยกูถามไม่ได้อะกูเห็นมึงไม่จอดเลยผมอยากคุยกับกำนันก็ไม่ให้มึงมาแสดงตัวจับกูมึงเป็นไงอะ
อ่านะคะก็เนี่ยแหละนะในที่สุดก็ถูกดำเนินคดีเก่งนะคะมาเป็นชุดนี่ก็เป็นคลิปภาพเหตุการณ์ตอนที่ชายคนหนึ่งขับรถมาในช่วงเคอร์ฟิวทีนี้มาอย่างนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องเรียกขอตรวจอยู่แล้วเขาเดินออกมาจากรถพร้อมกับเพื่อนอีกหนึ่งคนพยายามพูดท้าทายเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจค่ะลักษณะก็คือพูดอวดเบ่งอ่ะแล้วก็ด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายแต่เจ้าหน้าที่ไม่มีใครพูดตอบโต้นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วง ยี่สิบสามนาฬิกาเศษวานนี้ค่ะบริเวณด่านตรวจสามแยกโป่งปัดตำบลช่องสะเดาอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนำโดยนายวสันต์สุนจีรัตน์กำนันตำบลช่องสะเดาพร้อมดาบตำรวจสฤษดิ์กิจสมัยตำรวจสภ.ลาดย่าแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอสมด้วยนะคะก็มีรถกระบะคันนี้เนี่ยผ่านมาเป็นรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าสี่ประตูสีขาวทะเบียนกไก่พพานหนึ่งสามหนึ่งสามนครปฐม พอมาถึงเจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องเรียกว่าขอตรวจหน่อย ปรากฏว่าคนขับเนี่ยไม่ให้ความร่วมมือเลยลงจากรถมาด่าอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะจากนั้นนายวสันต์จึงร่วมกับเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมทั้งสองคนนี้ค่ะคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ลาดย่าซึ่งจากการสอบสวนก็ทราบว่าคนที่ออกมาด่าเจ้าหน้าที่เนี่ยคือนายพันธการบุญมีอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นชาวบ้านเขตทวีวัฒนาที่กรุงเทพนี่แหละส่วนเพื่อนคือนายธนวัฒน์สิริโมลินอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นชาวนครปฐมเบื้องต้นนะคะตำรวจก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาทั้งสองคนแรกข้อแรกเลยก็คือข้อหาออกจากเคหสถานในช่วงเคอร์ฟิวโดยไม่มีเหตุจำเป็นและไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่และหลังจากที่ถูกจับกุมตัวมาโรงพักแล้วนายพันธการที่เคยมีพฤติกรรมกร่างกับเจ้าหน้าที่คราวนี้คอตกเลยตามภาพเจ้าหน้าที่ต้องนำตัวเข้าห้องขังนะคะ
อืม
อันนี้ไม่กล้ากร่างแล้วอยู่กับตำรวจ
<chuckles>
อืม